เดี๋ยว
นี่พอดีกว่าว่าที่เดียว
อืมมือเลยอะ
นี่ หยิบนึงครับ เห็นมาเห็นมา
ใจเย็น
นี่โอ้ยกับบรรยากาศหนาวๆเห็นเข้ากัน สวัสดีครับสวัสดีกับซ่องสายเปเล่ครับ ครั้งหนึ่งข้างหมึกบ่เดีย
กูรู้เขาจะเอิ้นเอียงวะ
ข้างหมึกข้างหมึก
แม่นอยู่ติ ตั้งแต่กินตาผมบ่เคยรู้จักเขา
ข้างหมึก ล้างทำความสะอาดครับแปดสิบเก้าน้ำแล้วโซดาย่างดี โซดาอีกรอบนึงครับ เอินข้างมันเนี่ย กึกกักกึกกักกึกกัก อย่างก็น้ำจิ้มเด็ดๆครับ เชฟลาบด้วยครับเนี่ยเดียหาคุ้มไฟบ่
ฮะข่อยแล้วนาราเพชรแก้วข่อยเป็นคนย่าง
เดี๋ยวเอา
เออ
ตั้งไฟเรียบร้อยครับ กินเบียร์กินหยังกับไปทะ ตัว อับเกียมเนาะ
ดีบ่ดีก็อยู่กับ
นะ หืม อันไหนจะหีบเนี่ย
สองสามหีบแล้วค่อยๆย่างกินเอา
ป่ะ
แม่น ใจเย็น
โอ้ก็มันใส่อยู่ข้างๆแหมก็วางลายใหม่เนี่ย
ใส่อีกใส่อีกนี่นี่นี่
วางตัวเทิงน่ะลายใหม่น่ะ
พอปานนั้นตัวนี้
วางเทิงลายยาวแหม บ่นี่แม่เทิงนี่แหม
วางสิก็ได้
เด็ดโหลดสูตรมันจังแซ่บมันว่า
มันเคียงตาได้บ่อี
โอ้ค่อยๆย่างแหมมันก็ย่างคือเก่าแล้ว
ยังอีดีนั่นล่ะ ไปไป
มันก็ซ้ำเก่าแหมค่อยๆย่างแหม
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเด้อ
ไม่เบียร์
บ่ไหม้
โอ้ยอยู่แล้ว
บ่ไหม้
หาน้ำห้องคันเนี้ย
บ่เหลือ
มันมีก่อนทานอยู่นะเอาก่อนทานมาใส่
อยู่ไส
บ่เอาก่อนทานอันนี้ไอ้
ต่อยมัน
มันมีก่อนทานอัน
ทาง
เจ้า
นี้
กับเบิ่งอย่างเดียว
เจ้าว่ายังดีเลย
เอาเฮ็ดเบิ่งกันน่ะเขาคิดมึงกันน่ะ
โคตรหลอน
ก็ค่อยๆพลิกพลิกแล้วดูแหมปลาหมึกแหม
นี่เฮีย
เอามามามาเร็ว
นี่เฮีย
เอาข้างข้าง
เอามา
เดี๋ยวห้องเถอะแม่ พอเจ้าขึ้นไปนี่มันหล่นไหม
เอามามาเร็ว โอ้ขี่เขาเลยว่ะอีแซ่บว่ะ ถ้าใคร อย่าบ่สลัดด้วย
โอ้กูเฮ็ดหม้องว่างไว้ให้
เออ
มึงไหวอยู่บ่เนี่ย
อึบหนึ่งสอง เออ ไอ้ก็แมวแล้วบัดนี้
อะไรอย่าง
เออยังมาฝากเลยนะ
ว่าอีดีนแล้ว บ่เรียนพร้อม นี่ครับ ปึ๊บ มือ พลิกอีกรอบนึงจบ นี่ครับพอตึงๆกินรสเด้พอเดียวเขาขายตลาดเขาก็จะเห็นพอหนึ่งอยู่เด้
อืม มันย่างยังสูคักแน่เลย
เออ ถ้าแม่นสุกแล้วมันก็มันก็หดเบิดอ่ะ
เนาะ
อืม
มันสิหน่อยได้หน่อย <laughs> นะ
โอ้ยหน่อยแหละ กินเกึ่งๆไปเลย มีเดียมมีเดียมไปโลด เขากินกันเลยอ่ะ พอตำนึงนี่กินกันเลยเนี่ย
เออก็จักหน่อยก่อนเรา
แก้มสั้นดีฮะมัน สบายดูหลายอันที่ตก
แก้มทันดีตัวตัวข้อยเนาะ หลอกข้อยข้อยว่ามัน
เราว่าหยัง
ข้อยว่ามันเฮ็ดผู้สาวไปกินเหล้าว่านี่ใส่วันหยุดกับของข้อยเสียรู้ซ้ำมื้อนี้
บ่ ว่าเขาหยุดไผ
บ่มือข้อยเด้
บ่
เออ นี่ว่ามันเสียรู้หน้าลาบซ้ำมื้อนี้ก็อยู่
ตัว ต้มมึงแรงไง
เพิ่นว่ากินเหล้าบ่ว่าซั่นมันเป็นปลาหมึกแน่ว่าซั่น
ว่า
เออ
เออเลี้ยเลี้ยวเลยของมึงเบิด
ซั่นน่ะ บ่ออกช่วยกันอยู่
ว่า
แต่ก็เสียรู้เพิ่น
คือเก่า
เพิ่นเพิ่นสิกินไปขาของ
ว่า
บริหารหน่อยเสียนี่
แก้วได้ดี แก้วพริกสดพริกแห้งมันลุยปุย นี่น้าวลงไป แม่เดียก็ได้ยำแล้ว
ใกล้แล้วเสียใกล้แล้ว
ทำยังไง
อืมโอ้ยซื้อซื้อข้าวพร้อมเสีย บ่เป็นกับแกล้มเด้อเอาเป็นกับข้าวไปเลย
<laughs> กับแก้มเด้อว่าแม่นกับข้าว
เลยเอาเป็นกับข้าวไปเลยว่าอยู่
โอ้หมาเงี้ยลังนี่พูดแล้ว
เรื่องสิบกว่าตัว
เรียบร้อย
จะเห็นบ่ติบข้าว
<laughs> กับข้าวเลยโอ้ย
เฮ้อ
มันผสมเนี่ยเบียร์มาใหม่
เออสุกแล้ว
ไอ้เป้ว่าสู้คักหลายมันบ่ดีว่าซั่น
ก็ไปเสียดน้ำหมดเนี่ยไหม
มันเบิด เกี่ยวรูดลงไปรูด
จักเสียบบ่เสียบเกี่ยวไปซิมเนี่ย
อืมเอากับแก้ม
กับข้าวเด้บ่แม่นกับแกล้ม
มันดังเปิดเปิดมาเดียว
นี่แหล้วตอนนี้ดัง
นี่ข้างมัน
อืม
ดังเบิ่มเบิ่มเบิ่ม
แบบเนี้ยซอยแบบภาษาเลย
บ้า
บ้า
บ่เบิด
รู้สึกเท่บ่มื้อนี้
บ่มื้อนี้บ่เท
ยันน้อยนานาลาบท่าน
ไปตอนไหนสัญญา
เออที่ไปพร้อมกันพร้อมมึงสิบ่
อืม
ไปเนี้ย คนละทางบ่
ไอ้ปีมันต้องแซงมันที่อยากงูดิ
อะไร โคตรแท้
เอาเบียร์ตัวไอ้บอกไง เบียร์มันต้องแซงมันจัน
มันจะละฮอดจะละฮอดคันนั่นอยู่ เดี๋ยว
โอ้นี่เสียกดกึดแท้
อืมเป็ดกระสร้างมันดอก เอาที่มันนะที่แก้วเดียว โอ้ซาที่เขามาเลยบ่เดียวเนี่ย
กับข้าวเด้อเอ้ยกับแก้วเด้อกับข้าว ซิมแก้ว
อ๋อ บับ เสียงไหน เงียบกิ๊บ เอานี่ตอนมัน
หืม เค็ม
อย่าเข้มไปแล้วเฮ้ย
เข้มกับเสียบักนาวอีกตัว
เข้มปลาหมึกบอกก็เข้มมัน
เค็มเกี่ยว
นี่พอดีกว่าว่าที่เดียว
อืม
เข้มบ่ปลาหมึกก็เข้มอยู่แล้วติ
อืม
อ๋อใส่เข้าไปพอดีคือเก่านั่นแหละ
มันแพ้อ้ายมันบ่เข้มดอก
กับแกล้ม พอดีนั่นล่ะพอดีนั่นล่ะคาสโนวาไป
เบาเหินแหละ
มาคาสโนวาเรียกเธอเดียวอยู่นี่
ฮะ เรื่องเรื่องหม้องกึดกึดตั่วเนาะ
เร็วๆ กระดูกขมมมันบ่
อืม อืม
อืมยูยู
นี่ มันกันนะ
ข้างมันข้างกระดูกขมมมันน่ะมามามา
เอ้า
มันก็เหมือนได้
เออทำไมอ่ะ
ช่างแม่งก็ได้ตัว
มา
อืม
เก็บสีดากมันอย่างเนาะ
<laughs> ให้ก็บอกไปซั่นล่ะเนาะ จักก็ได้
พอดีพอดี
อืม บ่กินกับข้าวบ่
บ่บ่บ่
กับแกล้มมากับเขา
กับเขา
เอาแบบเบาให้นะ
เบาเหินลาบงัวเขียวพี่น้อง
โอ้
อืมอะไรนี่หยิบนึงครับ
กูเลยคือถึงหัวตัวนี้นี่
หมาข่อยสิซื้อบักสำอาง โตใหญ่เนาะ
มามึงบอกเดี๋ยวซื้อหมักน้ำอ่าง
แม่น
คนน่ะบักตัวกระโปกไอ้
บ่ซ้ำอ่างบักแท้ที่
ผมจอดติดมาแล้วสั่นแกว่า
สุกหรือบ่เดียว
สุกแล้วแห้งเลย
พอดีนี่มันพอดี
ของแท้เลยรอบนี้ บ่ เจ้าก็อัปปีเนาะน่ารัก
เอาให้งานนอนเนาะงานงาน
เล่นเกมอย่างเดียวพร้อมติ
อืมก็เผื่อคนบ่คุ้มแต่ละมื้อ อีหมวยเล่นงาน
บ่คุ้มอีหลี
เศร้าได้มือนี่พักก่อนหมู่บ้านนี่กระโดดมาอยู่สองร้อยแล้วบ่พักกันเลย
เออ
นั่น พักหม้องใดแหม
อีหมวยเล่นติ
นั่งเล่นอยู่เรือนข้อยแหล้ว แบ่งเก้อให้
ไม่อยากเข่าอยู่ได้สี่ร้อยอยู่
แล้วของอามแล้วอีละร้อยอามกดเล่นอยู่หั่นมันเบิดถังหรอบ่
แผนกแผนกแผนกมันเหียต้องเล่นสล็อตเป็นนะแผนกเล่นสล็อตเป็นบ่ให้เข้าแผนก
แม่นอยู่บ่
มีแท็กซี่ตัวบ่เล่นน้ำหมู
บ่
บ่บ่ครับผมบ่เล่นผมบ่เล่นเลย
เออแนะนำบ่
อืม
คุมแนะนำกันอยู่นั่นติ
แต่ว่าเรามักนั่งเบิ่งเด้
บ่เริ่มแล้วติ
บ่เล่นแต่ว่ามักนั่งเบิ่งนะว่ายังเฮ็ดเด้
บ่
คันเครื่องมันเดินมันเดินอัตโนมัติเนาะ
เออ ยังเบิ่งอยู่
นั่งเบิ่งอยู่หั่นแหละ
ตัวจั่งบ่ได้เสียหยัง
ห่วย
คันเข้าก็ดีใจนำบ่เข้าถูกยามติ
บ่คุ้มฮอดค่าแรงพู้นแหล้วข้อยมื้อนั้น
บ่เข้าว่าเขาด่ากูแล้ว
เออ
ค่าแรงกูไปไสเบิดโลดแหล้ว
โอ้มันจะเกือบได้ครับนี่
เกือบอยู่เดะ อ๋อคันซั้นมาม่ากินหลายหลายก็ไปทำการตัวมื้อแลง เอาเบียร์
มันย้ำเสมอก็อ่านเบียร์
บ่
ขอที่เดียวเลย
โอ้ เจ้าก็เว้าเวอร์เนาะ
เช้าแลงเที่ยงแล้วเบียร์
ตู้มือเปล่า
เบิ่งหน้ามึงก็เป็นหีล่ะ
บ่
มึงไปรับตู้มือเปล่า
ไปรับซุมื้อก็เป็นหยังแหม เจ้าก็คิดแต่เรื่องเดียวเนาะ
บ่เสีย
มันก็อยู่แล้วล่ะ
อืม
หยอกกันไปหยอกกันมาก็เรียบร้อยแล้ว เธอเธอโลด
บ่บ่บ่
เบียร์ อยู่แล้วมึง
บ่
เธอเธอ เนี่ยแหละ
เจ้าคือบ่กินแต่เที่ยเจ้าเหลียวเบิ่งอะ
เร็วเร็วเร็วฟ้าวเฮ็ด
ก็กินหั้นแหม
อืม เก็บนาทีอยู่เนี่ย โอ้ซอยงามแล้วพ่อเมียแล้ว
โอ้ย ว่าซั้นแหม
ปีนี้ละเดียวบ่รอดดอกเนาะ ตอนใหญ่นี่ล่ะเห็นเศษไว้อยู่ ต้องตอนนี้
ตอนคนซอยเนาะ
เออ บับโอ้ สุดยอดอยู่ขนาด กับข้าวอะล่ะ
กับเขาวเหมือนกับแกล้มเลย
สดเลย
สดจากโรงเย็น
อืม ใช่ป่ะ เขาด่าไม่บ้าง บ่
บ่รู้ว่า
เฮ็ดไร่งามแต่ว่า ประหยัดแต่ติ๊กเกอร์บ่ อืม
อืม กับเขาวเหมือนกับแกล้ม
โคตรดีได้เลย
อ่าขมขื่นแต่ว่า ลองไหม
อืม
กึบกึบหรือเปล่า ถึงข้างมัน
เขาเอิ้นคางติ
อืม
เขาเอิ้นเอ็นวะ
ข้างหมึก ไปแล้ว
ได้เป็น
สมุนคือเฝ้าแถวว่า
ไปแล้ว
น้ำเนี่ย
ทำไม
วันตายในห้องน้ำล่ะ
ถ้าเสียบ รู้สักฝาผม
หมูนางเอก
เนี่ย
นั่นแหละ
จากเพราะปานนั่นล่ะ ไม่เกี่ยวกันได้นะสู้
ยังสดเนาะ
สุดโพด
เอาไปครับ ครับเขาครับแก้มกับเบิดแล้ว ฮะบริหารอันนี้ละ
ไม่หาหรอก
ผมมันสีแล้ว พินมานินมา
ใจเย็น
นี่โอ้ยกับบรรยากาศหนาวๆเห็นเข่ากันครับ ยินดีเฮ็ดให้ยักเป็กเหรอครับอ่ะ อ่ะบริหารมาจะยกให้เนี่ย
ๆเบิดแก้วอ่ะ
อืม เจ้าให้ เอฟ ซี ทุกคน เมื่อนอนมาที่เนี่ย
โว้ย
บ่ล่ะพอพอพอ
มันจะเข้มโพด
อืม ครับมา จัดให้ยักโบกครับ อ่าไปแล้วครับคลิปนี้ครับ แซ่บๆยาวๆกันไปครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ